สวัสดีค่ะ กลับมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้รีบทำให้เลยพอได้ไอเดียเนี่ย เดี๋ยวจะลืมค่ะ เหมือนคราวก่อน <laughs> อะ ตะกี้นี้หรือคลิปที่แล้วนะคะ ไม่รู้คุณดูอันไหน แต่อันนี้แหละ โอเค คลิปหนึ่งอะที่เราบอกว่าเราสามารถให้ ChatGPT เขาทำสคริปต์รีวิวสินค้า ก็คืออยากรีวิวสินค้าแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะพูดกับสินค้าแบบอธิบายสินค้านั้นยังไง ไม่รู้จะเล่าแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณหยิบครีมของคุณขึ้นมาค่ะ คุณผู้หญิงทั้งหลาย <laughs> อะไรที่คุณใช้อยู่ คุณสามารถให้ ChatGPT ช่วยทำสคริปต์ให้คุณได้เลย คุณไม่ต้องไปซื้อ product คุณไม่ต้องลงทุนในการซื้ออะไรที่คุณใช้อยู่ คุณเอามาทำรีวิว คุณเอามาทำนายหน้า คราวเนี้ย step ที่คุณต้องทำคือไปเปิดช่องซะ คุณจะเปิดตตคุณจะเปิดยท <laughs> ช่องสีแดง หรือคุณจะเปิดช่องสีฟ้า หรือคุณจะเปิดช่องหลากสี ถ้าไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรคุณก็คอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยวป๊อปจะอธิบายให้ฟัง โอเคป่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าสายที่เขาทำโซเชียลมีเดียเขารู้กัน อ่ะ ทีนี้ทำยังไง เริ่มยังไง อ่ะ ตัวนี้ เอาตัวนี้มาให้คุณเป็นตัวทดลองเลย คือมันอยู่ใกล้มือป๊อปตรงนี้พอดี เพราะว่าอีลิปตัวเนี้ยค่ะ มันจะติดอยู่ที่โต๊ะทำงานของป๊อปตลอด เพราะอะไร เวลาที่ป๊อปทำไลฟ์คุณจะเห็นใช่ไหม เวลาที่ไลฟ์แล้วป๊อปก็หยิบลิปมาทาเลย เออ คือหน้า อันนี้คือหน้าที่แบบเกือบจะสดแล้วแหละ <laughs> อีกนิดนึงก็คือสดมากอะไรเงี้ย เออ แล้วพอจะไลฟ์บางทีไม่ได้ไปดูหน้าตัวเองหรอกนะ เออ แล้วก็เนี่ยจะเห็นหน้าตัวเองต่อเมื่อเนี่ยอยู่หน้ากล้องแบบนี้ละจ้า เออ คือเห็นตัวเองจาก e-cam live ของป๊อปเนี่ย แล้วก็เอ้ย หน้ามันจืดไปหน่อย ป๊อปก็จะเอาอันนี้ใช่ไหม ก็คือตัวเนี้ยป๊อปซื้อมาจาก ในช่องไหนสักช่องหนึ่งนี่แหละ <laughs> เออ ก็โดนแบบป้ายยามา ซึ่งป๊อปเป็นคนไม่ค่อยทาลิปไง ไม่ใช่ เอาใหม่ ซึ่งป๊อปไม่แต่งหน้า แต่อันที่ป๊อปจะต้องใช้หรือว่าติดตัวเองตลอดส่วนใหญ่จะเป็นลิป แล้วทำไมถึงเอาลิปตัวนี้ เพราะว่าลิปตัวเนี้ยมันอยู่ติดโต๊ะป๊อปตลอด ถ้าคุณเห็นนะ เวลาที่ป๊อปไลฟ์ตอนต้นไลฟ์แล้วป๊อปจะทาลิปเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้ค่ะ มันมีอยู่2อัน อีกอันนึงเป็นอีกยี่ห้อนึง แต่ว่าตัวนั้นมันจะเหนียวกว่าอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยเหนียว เวลาทาแล้วไม่ค่อยเหนียวแล้ว สิ่งที่ป๊อปอยากได้ก็คือปากเนี่ย ปากเนี่ย ให้มันดูชมพูนิดนึง เห็นไหม ทาปุ๊บเนี่ยมันจะชมพูแบบนิดนึงอ่ะ แค่ดูแบบสุขภาพดีพอ ไม่ต้องถึงขั้นมีสีสันมากมาย และอีตัวเนี้ยมันไปตบแก้มได้ว่าแก้มเนี่ยมันจะเป็นสีหน่อย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งปะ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 หรือไปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอะไร ก็ทำอย่างงี้ เนี่ย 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 สดมากนะจ๊ะ เนี่ย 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 มันก็แปะแปะตบตบอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยเลย แค่นี้ อ่ะ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะแบบเนี่ย เราก็ทำแค่เนี้ยจ้ะ ก่อนที่เราจะอะไรเห็นปะ เนี่ย อันนี้คือหน้าสดนะจ๊ะ ก็คือทาแค่นี้จริงๆชีวิต เนี่ย ทาแค่นี้จ้ะ แล้วก็ แต่ที่มันเงาๆมันๆ เพราะว่าร้อนจะไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> โอเคปะ เออ แล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์ เนี่ย แล้วเราก็จะอยู่แค่เนี้ย แล้วเราก็จะไลฟ์หรือว่าอัดคลิปให้พวกคุณเห็นเลย จะมีน้อยที่บางอันที่แบบว่าก็จะมีปากมีสีนิดนึง หรือบางครั้งถ้าปากสีจัดหน่อย มีขนตางอนๆ ก็คือใช้แอป <laughs> แต่อันเนี้ยคือ real ละ เนี่ย อย่างเงี้ย แค่นี้ และก็เลยเอาอันนี้ค่ะ อันที่ใช้จริงๆมาให้คุณดูเลย เนี่ย อันที่ใช้จริงๆมาให้คุณดูเลย เดี๋ยวเราจะไปทำสคริปต์ รีวิวลิปตัวนี้ โอเคปะ แต่อย่าถาม ก็ซื้อมาจากเพจไหนยังจำไม่ได้เลย <laughs> เออ เดี๋ยวไว้ไปแปะมาให้ โอเคปะ เผื่อใครอยากใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่แพงด้วยนะ ตอนที่ป๊อปซื้อมันเป็น1แถม1ราคาหลักร้อยอะ ร้อยแบบ ร้อยแบบร้อยสองร้อยอะ เออ อ่ะ ไป ก่อนอื่นนะคะ ก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปตัวนี้ ถ่ายรูปสินค้าของเรา แล้วก็เอาเข้า Chat gpt ค่ะ นี่ แล้วก็ใช้ prompt ตามป๊อปเลย ก็เอารูปเนี่ยถ่ายรูปเห็นเปล่า ถ่ายรูปเลย แล้วก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยป๊อปกำลังจะทำรีวิว คุณก็เอา prompt เนี้ยไปค่ะ แต่ป๊อปอะจะถนัดก็คือป๊อปจะเล่าส่วนที่ป๊อปชอบ เห็นไหม มันจะได้แบบของเราไง มันจะไม่ได้แบบของ AI ป๊อปจะเล่าก่อนว่าป๊อปชอบอะไร เราก็จะบอกว่า เนี่ย ป๊อปชอบมากตรงที่เป็นลิปแบบสีไม่สด และใช้ได้ทั้งปากและแก้ม ตบกับแก้มเบาๆ หน้าเราก็จะอมชมพูนิดๆทันที เนี่ยป๊อปก็อธิบายเขาแค่เนี้ย แล้วก็สั่งให้เขา gen สคริปต์มา นี่เขาก็มาแล้ว เดี๋ยวป๊อปขยับให้ก่อน นี่สคริปต์ก็มาเลย นี่ ได้เลย นี่คือสคริปต์รีวิวลิปตัวนี้ เห็นเปล่า รีวิวของดีที่อยากบอกต่อ นี่คือสคริปต์นะคะ ลิปตัวนี้คือรักแรกพบ ลิปเนื้อ Emulsion Emulsion คืออะไรฉันยังไม่รู้เลย <laughs> เออ ที่ไม่ได้แค่ทาปาก แต่ยังใช้แทน blush ได้ด้วย นี่แหละ อันนี้แหละ สิ่งที่ป๊อปชอบมากที่สุดคือ สีมันไม่สด ไม่แรงเกิน แต่พอตบๆ แต่พอแตะเบาๆบนแก้มหรือปัดที่ปาก ปัดที่ปาก เอาไหม มันต้องทาที่ปากนะจ๊ะ เออ หน้าก็จะดูอมชมพูแบบเป็นธรรมชาติเหมือนคนเพิ่งเขิน เออ เห็นเปล่า ถ้าป๊อปทำเองไม่มีคำนี้แน่นอน เออ แต่แค่แตะนิดเดียวก็ได้ feel เลือดฝาดสุขภาพดี เห็นไหม เนี่ย คือถ้าป๊อป ถ้าเอาจริงๆ คือถ้าป๊อปพูดเองมันก็อาจจะไม่ได้คำว่าเหมือนคนเพิ่งเขิน โอเคเปล่า วิธีใช้ของป๊อป แตะที่ปลายนิ้วนิดเดียวแล้วตบเบาๆบนแก้ม หรือทาเป็น base ก่อนทาลิปตัวอื่น สีจะดูนวลขึ้นเป็นธรรมชาติมาก ใช้ได้ทั้งปากแก้ม เฮ้ย มีหัวนมด้วย <laughs> ฉันไม่เคยใช้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะงง เออ เขียนจริงนะ ฉันไม่เคยใช้นะ แต่ว่าเขาน่าจะมีแบบนั้นจริงๆ พกง่ายหลอดเล็กแต่ใช้ได้นาน เออ นานจริง อันนี้นานแล้ว เป็นปีแล้ว แถมไม่เหนียวไม่เป็นคราบ เออ ใครสาย no makeup ต้องมีไว้ เห็นเปล่า นี่คือ 1 สคริปต์แล้วที่คุณก็อ่านตามได้เลยอะ ถ้าชอบอย่าลืม กดแชร์ กดหัวใจ แล้วก็ขอคำขอบคุณสัก 1 คอมเมนต์นะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย